สวัสดีครับพ่อครับผม
พ่อสัปเหร่อพี่น้อง
ครับผม
ผู้นี้ก็50
เออผู้นี้ก็คัด50เออ
ไปกองสลาก
เออ
ผีไปกองสลาก
ผู้ใดไปกองสลากมากกว่าพ่อ
อันเพิ่นผู้อยู่ต้นโพนล่ะ
ปูโพ่ดิ
เออ
โพไปกองสลาก
อืม
เพิ่นว่าน่ะเพิ่นว่า
เออ
แต่มันอันนั้นสิมาเปลี่ยนเลขให้ดอกแต่มันบ่แม่นว่าซั่น
เออ
เออคันมันแม่นเตี้ย
เออสิมาเปลี่ยนให้ดอกว่าเพิ่นก็เลยมาเปลี่ยนให้
อืม
เพิ่นมาเปลี่ยนให้ก็เลยว่า เปลี่ยนแล้วตัวไหนไปส่องเบิ่งเห็นนำเขาน่ะเห็นแต่05แล้วว่าซั่น
โอ้ไป
บัดนี้ก็เลยว่าเห็นแต่05แล้วว่าซั่นเออเลขมาเปลี่ยนนี่แหละเลขตัวใดแล้ว05ว่าซั่น
อืม
มันก็เลยเออแต่05มันเป็นเลขล่างเด้อก็บอกจังซี่
โอ้บอกลางก็คือลางเด้อ
ล่างเด้อ
อืม
ว่าซั่น
เน้นให้คักๆเลย
เออเน้นให้ล่างโลด
ครับผม
อย่าสิไปเอาบนบนนี่มันสิบ่ถือ
เออ
โอ้บอกจังซั่นเลยเนาะพ่อ
เออ05 50เอาล่างอย่างเดียวว่า
เออ
อืม
บอกคักบอกแน่เนาะ
บอกแค่นี้ละ
บ้านนี้ต่อมางวดนี่ผู้ใดก็มาบอกพ่อ
เมื่อค่ายอยู่นี่กับผู้พูนแล้ว
ผู้พ่อมาคือเก่าบ่
เออมาคือเก่าล่ะ
ผู้ให้5005นี่ล่ะติพ่อ
เออผู้ให้น่ะบ่เรียกบ่เปลี่ยนหรอก
อืม
โอ้
เพิ่นมาบอกเราบ่พ่อ
เพิ่นมาบอกว่านี่เรียกบ่เปลี่ยนเรียกงวดนี้นะ
อืม
โอ้
แต่ว่า95นี่
ฮะ
95นี่มันชื่อบ่ได้
อืม
95น่ะเรามาบอกว่าชื่อบ่ได้
เออ
ลืมไปเบิ่ง
ซื้อได้ก็ได้ครึ่งเดียว
เออ
95น่ะเดี๋ยวนี้นะ
โอ้95ซื้อบ่ได้แล้ว
ซื้อบ่ได้แล้ว
โอ้
เขาอั้นหมดแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
ทั่ว
เราบอกว่าโอ้95นี่ก็เป็นปัญหาเด้อมันซื้อบ่ได้เจ้าสิได้ใช้มาใส่ให้แล้วว่าซั่น
เออ
เออมันเป็นปัญหาติ
เออผมก็เลยว่าเปลี่ยนบ่ได้บ่แต่มันอันใดบ่ได้ดอกมันมาตัวนี้แล้วว่าซั่น
โอ้
มาเมื่อคืนนี่เพิ่นว่านี่
โอ้
มาตัวนี้ล่ะว่าซั่นแต่ว่าเลขล่างตัวใดตัวเก่าหั่นล่ะเลขล่างบ่หนีดอกว่าซั่น
เออ
โอ้
75ล่ะว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ
อ่า
หมายว่าเพิ่นมาเน้นมาย้ำให้ตัวพ่อนี่
มาย้ำเมื่อคืนนี่ละ
โอ้
ย้ำแล้ว
ครับ
แต่ว่าเป็นปัญหาคือเลข95
เออ
ชื่อได้อยู่แต่ว่าหันได้ครึ่งเดียว ได้ครึ่งเดียวก็อย่าเอาเถอะเด้อเพิ่นก็บอกว่าจังซี่
เฮ้ย
จะเอา
ครึ่งเดียวเพิ่นบ่ให้เอาบ่พ่อ
บ่ให้เอา เพราะว่ามันเสียเปรียบเขาเราก็ว่าจังซี่ละปู่ก็ได้
โอ้ย่านลูกหลานเสียเปรียบ
ย่านเสียเปรียบ
อืม
ก็เว้าดีหรอกมาเมื่อคืนนี่
อืม
แม่ก็มาบอกแต่ตอนนี้ล่ะว่าซั่นแต่ว่าเขาหามเป็นปัญหาอยู่เด้อว่าซั่น
โอ้
ปัญหายังละปู่มันชื่อบ่ได้เขาอ่านหมดแล้วว่าซั่น
895นี่
895นี่
อันทั้งสามตัวเลยบ่พ่อ
อันสองตัวอัน95
อันแต่95
อ่า
85บ่อัน
85บ่อันแต่ว่าสามตัวใช้กันนี่ก็ได้อยู่บ่อัน
อืม
สิได้บ่ล่ะ
จะได้บ่ได้แล้วติ
เอออันนี้เป็นปัญหาเด้อ
เออ
พากันพิจารณาเอาเอง
อืม
คือเพิ่นมาให้ไว้ก็คือ895แล้วก็75สำหรับปูโพเนาะ
ผู้โพ
อืม
บาดนี้เพิ่นมาย้ำว่า95มันเป็นปัญหา
เป็นปัญหา
อืม
มันหาบ่ได้
หาบ่ได้แต่ว่าซื้อได้แต่ว่าได้ครึ่งเดียว
โอ
โอ้
ขั้นส้องตัวซื้อได้แต่ว่าได้ครึ่งเดียวสิเอาบ่บัดนี้
สิเอาบ่ว่าซั่นเพิ่นว่าน่ะ
อืม
อ่า
อืม
ท่านเพิ่นได้ว่าจะสิเอาน่ะเสียเปรียบเขาเพิ่นว่าจั่งซี้
เออ
อ่า
เพิ่นเลยบ่อยากให้ลูกหลานเสียเปรียบ
เออ
โอ
อืม้
แล้วมันก็ไปหาซื้อทางในเอาในกรุงเทพกรุงหยังเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
โอ้้ซื้อ
อืม
มันก็สิตันคือกันหมดนะในกรุงเทพก็ได้
อืม
อืม
ผมมันดังมาแตรุ่นแล้วว่าซั่นเพิ่น
ตัวนี้สำคัญ
เออ
ว่าน่ะ
อืม
โอ้895นี่พี่น้องเนาะที่เพิ่นมาให้ไว้นี่เพิ่นมาย้ำว่า95มันเป็นปัญหา
เออ เออเป็นปัญหาแต่สองตัว
มัน อ่า
แต่ว่าสามตัวยังได้อยู่
อ่า
สิได้อยู่ดอก
อ่า
อืม
แต่ว่า75นี่คือเพิ่นว่ามั่นใจมากเลย
มั่นใจมากมันล่างเพียงเดียว
โอ้เน้นล่างอย่างเดียว75ครับพี่ครับผม
อ่า
เน้นล่างอย่างเดียว
อืม อ่า โอ้ถือว่ามาย้ำให้คือเก่า
แม่น
ย้ำแล้วย้ำให้เมื่อคืนนี่
อ่า
เออ
ละมาเมื่อคืนนี่ละ
แสดงว่าบ่เปลี่ยนเนาะพอเนาะบ่เปลี่ยนกองสลาก
บ่เปลี่ยนแต่ว่ามันเป็นปัญหาอย่างเดียวยังว่า
โอ้
มันซื้อบ่ได้นี่ล่ะติ
นั่นแล้ว
โอ้
ตัวปัญหาคือซื้อบ่ได้แต่ว่าคันว่า
อืมอืม
FC ว่าห่วย คักปานนี้ครึ่งหนึงก็เอาไปยัง
เนาะ
ก็แล้วแต่
เออ เออ
ก็แล้วแต่สิพิจารณาติพอ
พิจารณาเอา
อืม
โอ
ฉันว่าโอ้มันคักอีหลีกูก็สิซื้อเครื่องเดียวกันนะซั่น
้ อ่า
เครื่องเดียวกูก็จะเอาถือ 2,000 ก็ได้ 1,000 อยู่
เออแม่นอีหลีเนาะ
อ่า ก็ยังได้
ถือ 10,000 ก็ได้ 5,000 อยู่
เออ <laughs> แต่มันบ่ได้เต็มที่
เออเออ
มันบ่ได้เต็มที่ที่มัน
เออ
เออ
เสียใจเฮาที่
เออเนาะ
ได้หลายๆได้ถือได้หลายได้หน่อยๆนี่ล่ะมันเป็นปัญหาตอนนี้
เออ
ครับ
เอ
ล่ะก็เราสิว่าเป็นปัญหาน่ะ
อืม
ออ่าอ่า
ผู้โพน่ะ
เออ
มันเป็นปัญหาด้วยท่านเป็นปัญหาตอนนี้
อ่าอ่า เออ
อืม
แล้ว
ครับผม
อืม
ตอนถือหลายได้หน่อยเนี่ย
เออนี่แหละคือตอนที่เป็นปัญหาถึกไล่ได้หน่อยวะดิ
เออ อ
ครับ
เออื
ม
นี่ล่ะผู้โพแล้วก็ย้ำย้ำอยู่
โอ้คนมาย้ำให้เมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะ
แต่ว่ามาย่ำตาราง
อ่า
เออคืองวดว่าหันก็ย่ำล่างเน้นล่าง
อ่าอ่า
วันนี้ก็สิเน้นล่างอีกคือเก่าอืม
อันหมออันข้างกายโล่งนี่ไปแล้วไปเลยบ่พอ
ไปแล้วไปเลยก็ได้ใจอยู่พุ่นละ
โอ
เรียก้ของแกก็ได้
เออตั้งแต่เอาข้างกายโลกบอกคนละวะดิ
เออ
เออ
ตัวเดียวนั่นละ
ตัวเดียวคือเก่า
เออ 44 นะ
44ยังตัวเก่า
ตัวเก่า
แล้วก็
44เลข
กับ
ขึ้นหน้าผาก
72น่ะ
เออ กับ 627เนาะพ่อเนาะ
เออ
โอ้ 44เลขขึ้นหน้าผากกันบ่พ่อ
ขึ้นหน้าผากกับเลขฝาโลง
โอ้ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมเด้อ
เลขขึ้นหน้าผากตรงกับเลขฝาโลงเนาะ
อาแกอยากให้โชคให้หมานเด้นี่
เออ แม่น
ฉะนั้นน่ะ เลขบ่มันตายก็ได้
แต่ว่าปู่โพนี่ย้ำคักเนาะพ่อเนาะ
ย้ำคักอีหลี
งวดที่แล้วก็มาเปลี่ยนปุ๊บ 50 ล่างตัวเดียว แต่ว่าสามตัวของปู่โพงวดที่แล้วนี่ เพิ่นก็เว้าเพิ่นๆอยู่แม่นบ่
เว้าอยู่
เพิ่นค่อยเน้นล่างให้คัก งวดนี้คือกันก็เน้นล่างให้คัก
95 มันเป็นปัญหา บ่เป็นปัญหาก็คือ 75 นี่นะติ
บ่มีหยัง 75
โอ้
หลอดปองพุดเลยวะเถาะ
หลอดปองได้
พี่น้องเอ้ย พิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็คือ
เพิ่นก็บ่บอกกลับบ่หยังบ่พ่อ
เนี่ย
เพิ่นก็บ่บอกกลับบอกหยังบ่
เพิ่นว่าน่ะ เพิ่นว่าน่ะ แล้วแต่สิซื้อเฮ็ดเอา
โอ้
โอ้
จะมีหัวคิดเฮ็ดเอาโลดเด้อว่าซั่น
เออ
เออ
เพิ่นบอกว่าจั่งซั่น
เออ ใส่หัวคิดใส่ปัญญาเอาว่าติ
เออ ใส่ปัญญาเอา
มาจับขาควายบ่ล่ะพ่อผู้นี้
บ่ บ่
ติ
มากับย่างมา มาฮอดก็มานั่งลงโลด นั่งเว้ากันโลด
เออ
โอ้ ว่า
เฮาก็ไป
เฮาไปล่ะ
นี่ บ่มีไผ
พี่เด้ น้องไผอยู่ข้างหลังพี่
โอ้
มันสิเฮาไปทางพุ่น
พุ่น สร้างมันถอดบ่มันเป็นหยังดอก
เออ
ติ ว้าย ว้าย ว้าย
บ่มีหยังดอก เออ อยู่นี่มันบ่มีหยังดอกนา
เออ อยู่กับสัปเหร่อซะยัง เออ
อยู่ในวัดซ้ำมาดิ
เออ
เพิ่นบ่มีหยัง
เอ้า เห่ารถเนี่ยน่ะนะ
ฮะ
เห่ารถเนี่ยน่ะ
เอามันเห่าให้หยังล่ะ
จังหวะนั่นน่ะ
เอ้า มันสิตรงกันเหรอฮึ
เออ
ฮะ
75 นะ
มันเห่า 75 ดิ
เออ
เอาอยู่ตั้งโดนตั้งดี
โอ้ บนบ่คักบ่ละบ่ เลขทะเบียน 2975
โอ้
ป้ายแดง โอ้ ครับ นั่นแล่นอ้อมรถอยู่หั่นแหม
เอาคืออ้อมรถจังซั่น
เออ
เอาอย่า อย่า อย่า เอา เอา เอา
โอ้ บ่แม่นให้นั่นละบ่
ให้โชคชั่ว
อยู่ดีๆ มาจอดเป็นชั่วโมงแล้วพี่น้อง ว่าแต่สิมาเห่า
เออ เลี้ยวขึ้นแต่ลงรถหม่องเดียวแหม หั่นน่ะ โอ้
โอ้
คันนี้เด้ มีหยังบ่ เออ พิสูจน์มึงดู
เท่านั้นล่ะ
โอ้
ครับผม เอา
เออ เอา
เอา บ่หลายเนาะ สรุปเบิดนี่ละ เอา
เออ เอา
เอาครับ เอฟซี แคปหน้าจอไว้เด้อครับ เอฟซี ครับผม ของพ่อศูนย์กับสัปเหร่อเนาะครับเนาะ
พี่น้องเนาะ ฝากต้อนเอฟซีครับผมเนาะ ชุดนี้เนาะ
ฟันธงโค้งสุดท้าย ของพ่อศูนย์ เอฟซีครับผม
แคปหน้าจอพี่น้องเนาะ ขอให้โชคๆ มันๆ ร่ำๆ รวยๆ นำกันครับ